เรามีการใช้บัตรนะครับ ใช้บัตรเครดิตนะครับ กรรมการนะครับ จ่ายค่าโฆษณานะครับ จ่ายค่าโฆษณานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Facebook นะครับ หรือตัวของ Google Ad ก็ดีนะครับ ตัวของ Google Ad ก็ดีนะครับ สิ่งที่เราต้องพึงระลึกและก็ต้องปฏิบัตินะครับ ในกรณีนี้นะครับสำหรับตัวของนิติบุคคลนะครับ อย่างแรกคือเราต้องยื่นนะครับ แบบพอพอสามหกด้วยทุกครั้งนะครับ ทุกครั้ง ถึงจะสามารถมาเป็นตัวของค่าใช้จ่ายได้นะครับ กรณีถ้าเกิดเราไม่ยื่น มันก็จะมีประเด็นนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราตรวจทางกรมสรรพากรตรวจเจอ อาจจะมีตัวของค่าปรับย้อนหลัง ให้ไปชำระตัวของพพสามหก ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งในตัวนี้เราก็จะได้ตัวของใบเสร็จนะครับ พอพอสามหกนะครับ เพื่อมาใช้เป็นตัวของภาษีซื้อนะครับ ในในเดือนนั้นๆนะครับ ดูดูจากตัวของวันที่นะครับ ดูจากตัวของวันที่นะครับกรณีถ้าเกิดบริษัทเราไม่ได้จดแวตก็ตัวนี้ก็มาเป็นตัวของต้นทุนกับกิจการได้อีกด้วยนะครับ ดังนั้นเราต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ คราวนี้ตัวของวันที่นะครับ วันที่ที่เราใช้ยื่นนะครับ ตัวของพพสามหก เราจะดูวันที่นะครับนะครับ ที่ตัดบัตรนะครับ ก็คือต้องมีการปริ้นนะครับ ปริ้นตัวของ Bank Statement ของบัตรเครดิตมาแนบด้วยทุกครั้งนะครับ ต้องมีการแนบนะครับ ตัวของ Bank Statement นะครับ ตัวของบัตรเครดิตนั้นด้วยทุกครั้ง เพื่อที่เราจะได้ชำระตัวของพพสามหกได้อย่างถูกต้องนะครับ